อันนี้อะไรนี่
แอลโม
แอลโม เอลโม ช่วงฤดูหน้าหนาวนะคะ แล็บ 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 your arm แปรงฟัน อ่ะ แปรงฟันเอง แปรงฟัน แปรงฟัน ชี้ นี่ เก่งมาก เออ แปรงก็ได้ แปรงก็ได้ เออ แปรงก็ คือ แปรงก็เลย ชีส ชีส เย้ เย้ good job แปรงก็เลย say cheese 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 เออ แปรงก็เลย เร็ว แปรงก็ ชีส เออ เก่งมาก น่ากินมากทุกคนเนอะ แกงใส่ตู้เย็นไว้ค้างคืน อุ่นออกมาข้นๆ กินกับไข่เจียวผักค่ะ เดี๋ยวเรามากินกันเลย มากินกันเลย เจคอบนอนกลางวันอยู่ อุ้ย น้ำแกงข้นๆ ทุกคนเออ ถ้าได้ต้มนะ สามเหลี่ยม หรอยมาก เดี๋ยวชิมเลยนะคะ หมูหน่อไม้ราดลงไป น้ำแกงข้นๆ เฮ้ย ได้แรง ตักใส่ข้าว มิ้นหรอยแล้ว สามีต้องแยกห้องน้ำกับสามีแล้วค่ะ นี่ ไป ไป เอาให้ติดลูกตอทุกคำเลยค่ะ ไป ไป ได้กินแกงวันนี้มันขึ้นหวานเลย เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ เงียบๆ เจคอบหลับอยู่ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย